เอ้าดึงเราใช้เชือกไนล่อนนะครับยึดแค่หัวท้ายนะครับกระบะของเรานะครับตอนนี้ไม่มีคนขับนะครับผมแต่รถเราขยับเองได้นะครับดูนะครับดูนะครับเออลาดเลยครับข้างในเราเป็นลังนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับเปิด เบื่อไหมที่ต้องเปลี่ยนผ้าใบกันบ่อยๆซื้อของมาได้ของไม่ตรงปกเจอผ้าใบแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเราจะไม่ผิดหวังกันเลยนะครับถ้าเราได้ใช้ผ้าใบ PVC ตาม้าแปดตัวยังไงไปดูเรื่องสำคัญใครๆก็อยากรู้ว่าผ้าใบ PVC ตาม้าแปดตัวจะแข็งแรงแค่ไหนโอเคเดี๋ยวต้นจะโชว์ให้ดูครับเอ้าดึง ดึง อันนี้คือผ้าใบ PVC ตาม้าแปดตัวนะครับเราใช้เชือกไนล่อนนะครับยึดแค่หัวท้ายนะครับพร้อมตาไก่นะครับอย่างละห่วงนะครับรถกระบะของเรานะครับตอนนี้ไม่มีคนขับนะครับผมแต่รถเราขยับเองได้นะครับด้วยการ ดึงของรถ เอ็ม จี ของเรานะครับผม ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับเนี่ยครับความแข็งแรงของผ้าใบของเราแข็งแรงมากเหนียวมากทนมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคผ้าใบ PVC ตาม้าแปดตัวกันครับว่าจะเป็นยังไง ความหนานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า มิล น้ำหนักนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมต่อตารางเมตร เรามีตะไคร่นะครับให้รอบผืนนะครับระยะห้าสิบเซนพร้อมเชือกนะครับให้รอบผืนโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันน้ำของผ้าใบ PVC กันนะครับว่ามันจะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเอ้าคุมตอนนี้เราคุมผ้าใบแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งเอาราดน้ำเลยเออราดเลยครับมาดูกันนะครับว่ามันจะกันน้ำได้จริงไหมข้างในเราเป็นลังนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับเปิด เห็นไหมครับลังเรายังสะอาดอยู่นะครับผมไม่มีการเปียกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนี่คือผ้าใบ PVC ตาม้าแปดตัว
ใช้งานได้หลากหลาย คลุมรถขนาดใหญ่ รถบรรทุก สิบล้อเทรลเลอร์ หรือรถเก๋ง รถบ้าน และยังใช้คลุมของท้ายกระบะ หรือคลุมสินค้าขนาดใหญ่ ใช้ทำหลังคาเต็นท์จอดรถ หรือกันสาดบังแดด บังฝน และยังทำกระชังบก เลี้ยงกุ้งหอยปูปลาได้อีกด้วย
สั่งเลยตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ
มั่นใจคุณภาพ มั่นใจ
มาแปดตัว